Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลแบบรู้จริงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า Jaecoo 5 EV ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามที่คนถามเยอะสุดๆเลยคือ ซื้อมาแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง ชาร์จทีหนึ่งหมดกี่บาทกันแน่ แล้ววิ่งกิโลเมตรละเท่าไหร่ ค่าดูแลรักษาล่ะ จะจุกจิกไหม
อืม คำถามยอดฮิตเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาแกะดูตัวเลขจากข้อมูลที่เราได้มากันแบบละเอียดละเอียดเลยครับ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะเจาะให้เห็นภาพรวมต้นทุนจริง ๆ ในการใช้งานเลยนะ ทั้งค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าบำรุงรักษา แล้วก็สำคัญเลยคือ มันต่างจากรถที่เราคุ้นเคย หรือว่าคู่แข่ง EV คันอื่น ๆ ในตลาดแค่ไหน
ใช่ค่ะ
จะได้เห็นชัด ๆ ไปเลยว่า Jaecoo 5 EV เนี่ยมันจะคุ้มค่าในชีวิตประจำวันจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่ค่ะ การมองข้ามพวกค่าใช้จ่ายแฝงพวกนี้ไปอะบางทีอาจจะทำให้เราตัดสินใจพลาดไปได้นะคะ การเข้าใจสิ่งที่เราเรียกว่าต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของเนี่ยสำคัญมากๆ
ครับ
โดยเฉพาะกับรถ EV ซึ่งโครงสร้างค่าใช้จ่ายมันต่างจากรถน้ำมันพอสมควรเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพตรงนี้ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญของรถ EV ก่อนเลยดีกว่า เรื่องค่าชาร์จไฟเนี่ยแหละ เขาให้แบตเตอรี่มาขนาด 58.9 กิโลวัตต์อาวแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาบอกว่า
ค่ะ
เวลาเราชาร์จจริงๆอ่ะมันจะกินไฟมากกว่านั้นนิดหน่อยนะ ประมาณสัก 65 กิโลวัตต์อาวอ่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เพราะมันมีการสูญเสียพลังงานในระบบอะไรพวกนี้
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนเวลาเราเติมน้ำมันมันก็มีระเหยบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของระบบไฟฟ้าค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้จุดที่ต้องพิจารณาต่อก็คือ ค่าไฟมันไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราชาร์จที่บ้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟ AC ปกติเนี่ย ค่าไฟเฉลี่ยตอนนี้รวมแบตแล้วนะคะ จะอยู่ประมาณ 4.27 บาทต่อหน่วยหรือต่อกิโลวัตต์อาว
4.27 บาท
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณจาก 65 กิโลวัตต์อาวที่ต้องใช้จริง คูณด้วย 4.27 บาทเข้าไปเนี่ย ก็จะตกประมาณ 279 บาท
279 บาท
ค่ะสำหรับการชาร์จจากเกือบหมดจนเต็มที่บ้านนะคะ
โอ้โห 279 บาท ชาร์จเต็มถัง วิ่งได้ตั้งหลายร้อยโล ฟังดูดีมากเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน อันนั้นคือชาร์จที่บ้าน แล้วถ้าเกิดต้องไปพึ่งพาสถานีชาร์จข้างนอกล่ะครับ พวกที่เป็น DC Fast Charge ที่ชาร์จเร็วๆเนี่ย
อ่าค่ะ ตรงนั้นค่าบริการก็จะสูงกว่าพอสมควรเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าการลงทุนของผู้ให้บริการเขาก็สูงกว่าเนาะ ปัจจุบันอัตราค่าบริการก็จะอยู่ระหว่างประมาณ 6.6 ถึง 8.8 บาทต่อหน่วย
6-8 บาทกว่าเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคิดที่ 65 กิโลวัตต์ที่เดิมเนี่ย ค่าชาร์จเต็มครั้งหนึ่งก็จะกระโดดไปอยู่แถวๆ 432 ถึง 576 บาทเลยทีเดียวค่ะ
โหต่างกันเกือบเท่าตัว 279 เทียบกับ 400 ไปปลายๆถึง 500 กว่าบาทนี่มันชัดเจนเลยนะว่า การมีที่ชาร์จที่บ้านนี่เป็นแต้มต่อสำคัญมากจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แต่ก็นั่นแหละในชีวิตจริง มันจะชาร์จบ้านได้ตลอดหรือเปล่าสำหรับคนที่อยู่คอนโด หรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆล่ะครับ
อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ มันคือเรื่องของความสมดุลระหว่างความสะดวกกับค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้าไลฟ์สไตล์เราเอื้ออำนวยแบบว่าติดตั้ง wall charger ที่บ้านได้ ชาร์จกลางคืนเป็นหลักแบบเนี้ยคือประหยัดจริงค่ะ
อืม
แต่ถ้าต้องพึ่งพาสถานีชาร์จสาธารณะบ่อยๆ ต้นทุนค่าพลังงานมันก็จะสูงขึ้นอย่างที่เราคำนวณไปเมื่อกี้ ซึ่งเอาจริงๆก็อาจจะยังถูกกว่าค่าน้ำมันอยู่นะคะ แต่ว่าความต่างมันจะไม่มากเท่ากรณีชาร์จบ้านเป็นหลัก
ครับ
ก็ต้องประเมินจากพฤติกรรมการใช้รถของแต่ละคนเป็นหลักเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอเรารู้ค่าชาร์จคร่าวๆแล้ว มาดูเรื่องระยะทางวิ่งกันบ้าง ข้อมูลเขาระบุว่า Jaecoo5 EV เนี่ยเคลมไว้ที่ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม
ค่ะ ตามมาตรฐาน WLTP
ใช่ครับ ซึ่งมาตรฐานนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับการใช้งานจริงพอสมควร
ใช่ค่ะ ถือว่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลย
งั้นลองคิดเป็นต้นทุนต่อกิโลเมตรดูหน่อย ถ้าเอาตัวเลขชาร์จบ้านเป็นหลักนะ 279 บาท วิ่งได้ 400 กิโลเมตร หารออกมาก็ตกกิโลเมตรละประมาณ 70 สตางค์
ค่ะ ประมาณ 70 สตางค์
ใช่ คิดง่ายๆเลยคือวิ่ง 100 กิโลเมตร ใช้เงินแค่ 70 บาท
ใช่ค่ะ ตัวเลข 70 บาทต่อ100กิโลเมตรนี่ถือว่าจูงใจมากเลยนะคะ
จูงใจมากจูงใจจนแบบน่าตกใจนิดๆ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงล่ะ ถ้าต้องชาร์จ DC บ่อยๆ ต้นทุนก็จะขยับไปที่ประมาณ 1.10 บาท ถึง 1.44 บาทต่อกิโลเมตร
ค่ะ
หรือคิดเป็น 110 ถึง 144 บาทต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งก็ยังดูดีอยู่นะ เมื่อเทียบกับรถน้ำมันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ลองเทียบให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ลองเทียบกับรถยนต์กลุ่ม crossover SUV ที่ขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นที่นิยมในตลาดบ้านเรา อย่างเช่น Honda HR-V ที่เป็น eHEV หรือ Toyota Corolla Cross ที่เป็น Hybrid หรือแม้กระทั่งรถน้ำมันทั่วไปในกลุ่มนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับ
เราลองตั้งสมมติฐานแบบกลางๆนะคะว่ารถกลุ่มนี้มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร
15 โลลิตร โอเค
ค่ะ แล้วก็ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ตอนนี้อ้างอิงคร่าวๆนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ลิตรละประมาณ 35 บาท
ครับผม
ทีนี้ถ้าจะวิ่ง 100 กิโลเมตรเท่ากัน รถกลุ่มนี้ต้องใช้น้ำมันประมาณ100หาร15 ก็ประมาณ 6.6 ลิตร
6.6 ลิตร
ค่ะ คิดเป็นค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าน้ำมันอย่างเดียว ก็ราวๆ 231 บาทค่ะ 6.6 คูณ 35
70 บาทกับ 231 บาทสำหรับระยะทาง 100 กิโลเมตรเท่ากันเลยนะนี่มันต่างกัน 3 เท่าตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ เห็นตัวเลขแล้วต่างกันชัดเจนเลย
โอเค บนกระดาษนี่คือประหยัดแบบเห็นๆเลย แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง มันมีปัจจัยอื่นมาหักล้างความคุ้มค่าตรงนี้ไหมครับ มันดูดีเกินจริงไปหรือเปล่า
คือเรื่องความประหยัดด้านพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็เป็นจุดแข็งหลักๆ ของรถ EV เลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถชาร์จที่บ้านได้เป็นประจำ ความแตกต่างตรงนี้จะยิ่งชัดเจนมากๆ สำหรับคนที่ขับรถเยอะๆ ปีละหลายหมื่นกิโลเมตรเนี่ย เห็นผลต่างชัดเจนเลยค่ะ
อืม
ส่วนปัจจัยอื่นที่จะมาหักล้างกันได้ก็อาจจะเป็นเรื่องความสะดวกในการหาที่ชาร์จระหว่างเดินทางไกล หรือว่าเรื่องระยะเวลาในการชาร์จแต่ละครั้ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดเฉพาะเรื่องค่าพลังงานต่อกิโลเมตรที่ต่ำกว่าเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากค่าพลังงานแล้ว อีกเรื่องที่คนมักจะกังวลกันเยอะเหมือนกัน คือเรื่องค่าบำรุงรักษาครับ ได้ยินมาหนาหูเลยว่ารถ EV มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ถ้าเสียทีหนึ่งอาจจะแพงหูฉี่ ซ่อมยากอะไรแบบนี้ จริงเท็จแค่ไหนครับ มาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันหน่อย
เป็นคำถามยอดฮิตจริง ๆ ค่ะเรื่องนี้ ต้องบอกว่าโดยพื้นฐานโครงสร้างแล้วเนี่ย รถ EV มีชิ้นส่วนกลไกที่เคลื่อนไหวน้อยกว่ารถสันดาปเยอะมากนะคะ
อ๋อ
คือมันไม่มีเครื่องยนต์ที่ซับซ้อน มีลูกสูบวาล์วอะไรเยอะแยะเป็นพันๆชิ้น ไม่มีชุดเกียร์แบบเดิมๆ ไม่มีระบบท่อไอเสีย
ครับ
ที่สำคัญคือไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง หัวเทียน หรือว่าสายพาน timing ซึ่งพวกนี้แหละค่ะคือค่าใช้จ่ายหลักๆ ในการเช็คระยะของรถน้ำมันเลย
อ๋อ พวกนั้นคือตัดทิ้งไปได้เลย
ใช่ค่ะ การบำรุงรักษาตามระยะของ EV หลักๆ เลยนะคะ ก็จะเหลือแค่การตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ตรวจเช็คแบตเตอรี่ เปลี่ยนน้ำมันเบรกซึ่งอันนี้รถทั่วไปก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ควรจะเปลี่ยนปีละครั้ง
ครับ
แล้วก็เช็คสภาพยางช่วงล่างตามปกติ แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนไส้กรองแอร์ห้องโดยสารประมาณนี้เองค่ะ
หลักๆก็คือตรวจเช็คระบบไฟฟ้ากับพวกของเหลวพื้นฐานอย่างน้ำมันเบรกแล้วก็กรองแอร์
ถูกต้องค่ะ จากข้อมูลที่เรารวบรวมมานะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์เช็คระยะตามปกติของรถ EV เนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ราวๆ 2,000 ถึง 3,000 บาท ทุกๆ 10,000 กิโลเมตรค่ะ
2-3,000 ต่อหมื่นโล
ใช่ค่ะ ท่านมองยาวๆหน่อยสมมติปีแรกอาจจะจ่ายรวมๆประมาณ 5,000 7,000 บาท
อืม
พอครบ 3 ปีค่าใช้จ่ายสะสมก็อาจจะอยู่แถวๆ 15,000 20,000 บาท แล้วก็ถ้า 5 ปีก็อาจจะอยู่ราวๆ 25,000 ถึง 35,000 บาทประมาณนี้ค่ะ
โห เทียบกับรถน้ำมันหรือไฮบริดที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ อย่าง HRV หรือ Corolla Cross ล่ะครับ จำได้ว่าแค่ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับไส้กรองทีนึงเนี่ย ก็เกือบ 3,000 แล้วนะ
ใช่เลยค่ะ รถสันดาปหรือไฮบริดเนี่ยเขามีรายการบำรุงรักษาที่ต้องทำเยอะกว่ามาก ทำให้ค่าใช้จ่ายสะสม 5 ปีอาจจะพุ่งไปถึง 60,000 80,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นได้เลย ขึ้นอยู่กับรุ่นรถแล้วก็ศูนย์บริการด้วยค่ะ
โห ชัดเจนเลยฮะ ถ้าดูเฉพาะค่าเช็คระยะตามตารางเป๊ะๆนี่ รถ EV ประหยัดกว่าเยอะจริง ๆ นะครับ แสดงว่าไอ้ความเชื่อเรื่องค่าซ่อมแพงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายถึงค่าบำรุงรักษาตามปกติหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ ค่าบำรุงรักษาตามกำหนดระยะทางหรือ schedule maintenance ของ EV เนี่ย ต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
ครับ
แต่ความกังวลเรื่องค่าซ่อมแพงที่คนพูดถึงกันเยอะๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไปอยู่ที่ชิ้นส่วนหลักๆ อย่างเช่นแบตเตอรี่
อ่า แบตเตอรี่นี่เอง
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดมันเสียหายนอกระยะเวลารับประกันขึ้นมา ซึ่งราคามันก็อาจจะสูง อย่างไรก็ตามนะคะ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ปัจจุบันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ผลิตก็ให้ระยะเวลารับประกันที่ค่อนข้างยาวนานอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากก็ 8 ปีหรือเป็นแสนกิโลเมตรขึ้นไป
ครับ
ดังนั้นความเสี่ยงตรงนี้ก็อาจจะต้องประเมินเทียบกับระยะเวลาการใช้งานรถที่เราวางแผนไว้ด้วยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ต้องดูเรื่องประกันแบตด้วย พอพูดถึงการเปรียบเทียบแล้ว ในตลาด EV บ้านเราตอนนี้ Jaecoo 5 EV ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ มีคู่แข่งในกลุ่ม crossover หรือ SUV ที่สเปคใกล้ ๆ กันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตลาดนี้แข่งกันดุเดือดมาก
อย่างที่เห็นบ่อยๆ ก็ BYD Atto 3 หรือ MG ZS EV เนี่ย ถ้าเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ในแง่ค่าใช้จ่ายพวกนี้
ค่ะ ลองดูข้อมูลคร่าวๆนะคะ ถ้าเป็น BYD Atto 3 รุ่น Extended Range เนี่ย แบตเขาจะใหญ่กว่า Jaecoo นิดหน่อย อยู่ที่ 60.48 กิโลวัตต์ แล้วเขาเคลมระยะทางวิ่งไว้ 480 กิโลเมตร แต่ต้องดูนิดนึงว่าอันนั้นเป็นมาตรฐาน NEDC นะคะ ซึ่งมักจะให้ตัวเลขสูงกว่า WLTP ที่ Jaecoo ใช้
อ๋อ มาตรฐานต่างกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองคำนวณคร่าวๆ ด้วยวิธีเดียวกัน คือใช้ไฟบ้าน ต้นทุนต่อกิโลเมตรของ Atto 3 Extended Range อาจจะต่ำกว่า Jaecoo เล็กน้อยค่ะ อาจจะอยู่ประมาณ 0.54 ถึง 0.58 บาทต่อกิโลเมตร
อืม ถูกกว่านิดหน่อย
แต่ก็ต้องไปดูราคาเริ่มต้นของตัวรถประกอบด้วยนะคะ ซึ่ง Atto 3 อาจจะมีราคาสูงกว่า Jaecoo อยู่บ้าง
ครับ
ส่วนถ้าเป็น MG ZS EV รุ่น Long Range เนี่ย แบตเตอรี่เขาจะเล็กกว่า คือ 50.3 กิโลวัตต์ hours แต่เขาเคลมระยะทางตามมาตรฐาน WLTP ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ที่ 403 กิโลเมตร
ใกล้เคียง Jaecoo เลย
ใช่ค่ะ ถ้าชาร์จบ้านเหมือนกัน ต้นทุนต่อกิโลเมตรของ MG ZS EV อาจจะประหยัดที่สุดในกลุ่มนี้เลยก็ได้ค่ะ อาจจะอยู่ราวๆ 0.53 ถึง 0.58 บาทต่อกิโลเมตร
โหประหยัดสุดเลย
ค่ะ แต่ว่าขนาดตัวรถอาจจะเล็กกว่า Jaecoo เล็กน้อยนะคะ
อ๋อ ขนาดมีผล
ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าตัวเลขต้นทุนต่อกิโลเมตรพวกนี้เป็นการคำนวณจากค่าไฟบ้าน แล้วก็ระยะทางตามที่เขาเคลมมา การใช้งานจริงมันอาจจะแตกต่างกันไปได้ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ สภาพการจราจรอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ครับผมฟังดูแล้ว Jaecoo 5 EV ก็เหมือนจะหาจุดยืนของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะ คือไม่ได้ถูกที่สุดต่อกิโลเมตร แต่ก็ไม่ได้แพงกว่าแบบชัดเจนมาก แลกกับขนาดตัวรถที่อาจจะใหญ่กว่า MG นิดหน่อย ระยะทางวิ่งที่ก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เรื่องดีไซน์ที่ดูแตกต่าง มีความพรีเมียมหน่อยๆ
ค่ะ
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลตัวหนึ่งในตลาดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือสุดท้ายแล้วมันไม่มีคำตอบตายตัวหรอกค่ะ ว่าคันไหนดีที่สุด เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานแต่ละคนให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด
จริงครับ
ทั้งเรื่องงบประมาณ ขนาดรถที่ต้องการ ระยะทางที่ใช้เป็นประจำ ความชอบในดีไซน์หรือแบรนด์ รวมถึงพวกโปรโมชั่นณวันที่ตัดสินใจซื้อด้วย
ใช่ใช่โปรโมชั่นก็สำคัญ
ค่ะ Jaecoo ก็เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดที่มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพความประหยัดแบบจับต้องได้มากขึ้นไปอีก ลองจำลองสถานการณ์ดูหน่อยไหมครับ สมมุติว่าเป็นคนใช้รถค่อนข้างเยอะเลย วิ่งปีละประมาณ 20,000 กิโลเมตร ถือว่าเยอะไหมครับ
ถือว่าค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับการใช้งานทั่วไป
โอเค ถ้าวิ่งปีละ 20,000 กิโลเมตร แล้วเลือกใช้ Jaecoo 5 EV โดยที่สามารถชาร์จไฟบ้านเป็นหลักได้ ปีปีหนึ่งเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าสนใจค่ะ ลองคำนวณดูนะคะ ถ้าวิ่ง 20,000 กิโลเมตรต่อปี ด้วยต้นทุน 0.70 บาทต่อกิโลเมตร จากการชาร์จไฟบ้านที่เราคุยกัน
ครับ 70 สตางค์
ค่ะ ค่าไฟฟ้าอย่างเดียวเลยก็จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทต่อปี
20,000คูณ0.70
ใช่ค่ะ บวกกับค่าบำรุงรักษาตามระยะซึ่งปีแรก ๆ อาจจะอยู่ราวๆ 5,000 ถึง 7,000 บาท
ครับ
รวมแล้วค่าใช้จ่ายหลักๆ ในการขับเคลื่อนแล้วก็ดูแลรถ Jaecoo 5 EV สำหรับคนวิ่งเยอะขนาดนี้แล้วก็ชาร์จบ้านได้เป็นหลักเนี่ย อาจจะอยู่ที่ไม่เกิน 22,000 บาทต่อปีค่ะ
22,000 บาทต่อปีสำหรับการวิ่ง 20,000 กิโลเมตร เฮ้ย พอลองเทียบกับรถน้ำมันที่เราคำนวณไว้ก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าวิ่ง 100 กิโลเมตร เสียค่าน้ำมัน 231 บาท
ค่ะ
ถ้าวิ่ง 20,000 กิโลเมตร ก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันปาเข้าไปเกือบ 46,000 บาทเลยนะ 231คูณ200
ใช่แล้วค่ะ
แค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวก็แพงกว่าค่าใช้จ่ายรวมของ EV เกินเท่าตัวแล้วนะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ แล้วตัวเลข 46,000 บาทนั่น ยังไม่ได้รวมค่าบำรุงรักษาของรถน้ำมันเลยนะคะ ซึ่งก็สูงกว่าอย่างที่เราคุยกันไปอีก
โอ้โห
อาจจะบวกเพิ่มไปอีกปีละเป็นหมื่นบาทได้สบายๆเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันคือส่วนต่างที่แบบชัดเจนมากๆเลย แสดงว่ายิ่งขับเยอะ ยิ่งคุ้มเร็วขึ้นมากๆเลยนะเนี่ยสำหรับคนที่ใช้รถเป็นหลักในชีวิตประจำวัน หรือว่าต้องวิ่งงานเยอะๆ การเปลี่ยนมาใช้ EV อย่าง Jaecoo 5 EV นี่คือประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะจริง
ใช่ค่ะ ศักยภาพในการประหยัดตรงนี้มันชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องตัวเงินนะคะ อย่าลืมเรื่องเวลาและความสะดวกสบายที่ไม่ต้องเสียเวลาแวะปั๊มน้ำมันบ่อยๆ ด้วย
ๆ อ่า จริงด้วย
การกลับมาถึงบ้านแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จทิ้งไว้ตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาแบตก็เต็มพร้อมใช้งาน มันก็เป็นความสะดวกอีกแบบหนึ่งสำหรับหลาย ๆ คนเลยค่ะ
ครับผมสรุปจากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ก็ต้องบอกว่า Jaecoo 5 EV เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจมาก ๆ ในแง่ของความคุ้มค่าด้านค่าใช้จ่ายในการใช้งานจริงนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าไลฟ์สไตล์ของเราเอื้อให้สามารถชาร์จที่บ้านได้เป็นประจำ จะเห็นส่วนต่างที่ประหยัดได้อย่างชัดเจนมากๆเลย ทั้งค่าพลังงานแล้วก็ค่าบำรุงรักษา เมื่อเทียบกับรถยนต์สันดาปแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ ตัวเลขค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้รถ EV ดูน่าสนใจมากขึ้น แต่ว่าแน่นอนการตัดสินใจซื้อรถสักคันมันก็มีปัจจัยมากกว่านั้นเนาะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว
คำถามที่น่าจะชวนคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะ นอกเหนือจากตัวเลขค่าใช้จ่ายเหล่านี้ มีอะไรอีกบ้างที่เราควรจะนำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่จะตัดสินใจจริง ๆ
อืมีอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น เรื่องความพร้อมของสถานีชาร์จสาธารณะ ในเส้นทางที่เราใช้เป็นประจำจริงๆน่ะ มันเพียงพอและน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ใช่ใช่เรื่องนี้สำคัญ
โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเดินทางไกล หรือว่าไปในพื้นที่ที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคย อันนี้ก็ต้องพิจารณา แล้วก็เรื่องมูลค่าขายต่อในระยะยาวล่ะ
รถ EV มือสอง
ใช่ค่ะ รถ EV มือสองจะเป็นยังไงในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีใครให้คำตอบได้ชัดเจนแบบ 100%
ยังเป็นเรื่องใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ การชั่งน้ำหนักปัจจัยเหล่านี้ควบคู่ไปกับข้อมูลค่าใช้จ่ายที่เราคุยกันไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็น่าจะนำไปสู่การตัดสินใจที่รอบด้าน แล้วก็เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ